การหาอนุพันธ์ย่อยของ Function 3 ตัวแปร ข้อที่ 1 กำหนด f x y z เท่ากับ 4x กำลังสองบวก 5y sin z บวก 8 ข้อย่อยที่ 1 ให้หา f(x) f(x) ก็คือ หาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x หรือ diff Function f เทียบ x หาก diff Function f เทียบ x จะมองตัวแปร y กับ z เป็นเหมือนค่าคงที่ diff Function f ทีละพจน์ diff พจน์ที่ 1 ก็คือ diff 4x กำลังสองเทียบ x จะได้เท่ากับ 8x diff พจน์ที่ 2 ก็คือ 5y sin z diff เทียบ x มอง y และ z เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้น diff พจน์นี้จึงได้ 0 diff พจน์ที่ 3 ได้ 0 ดังนั้น อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x จะได้เท่ากับ 8x ข้อย่อยที่ 2 หา fy fy ก็คือ diff Function f เทียบ y diff Function f เทียบ y จะมองตัวแปร x และ z เป็นค่าคงที่ ดังนั้น หาก diff พจน์ที่ 1 ก็คือ diff 4x กำลังสองเทียบ y ก็จะได้ 0 diff พจน์ที่ 2 5y sin z 5 และ sin z เป็นค่าคงที่ ดังนั้นนำมาเขียนไว้ข้างหน้า และ diff y เทียบ y ได้ 1 ดิฟพจน์ที่ 3 ดิฟ 8 เทียบ y เป็น 0 ดังนั้น ดิฟ f เทียบ y จึงได้เท่ากับ 5 sin z ข้อย่อยที่ 3 หา fz ก็คือ diff f เทียบ z ดิฟพจน์ที่ 1 ดิฟ 4x กำลังสองเทียบ z เป็น 0 ดิฟพจน์ที่ 2 5y เป็นค่าคงที่ ดิฟ sin z ได้ cos z ดิฟพจน์ที่ 3 เป็น 0 ดังนั้น ดิฟ f เทียบ z ก็จะได้เท่ากับ 5y cos z ข้อที่ 2 กำหนด f x y z เท่ากับ 6z กำลังสองบวก 5x คูณ natural log y ลบ 3 หา fx ก็คือหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x หรือ diff Function f เทียบ x โดยจะมองตัวแปร y กับ z เป็นเหมือนค่าคงที่ ดิฟ Function f เทียบ x ทีละพจน์ พจน์แรกเป็น 0 เพราะเรามอง z เป็นเหมือนค่าคงที่ ดิฟพจน์ที่ 2 จะได้ 5 คูณด้วย natural log y ดิฟ x เทียบ x ได้ 1 และดิฟพจน์ที่ 3 ได้ 0 ดังนั้นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x จะได้ 5 คูณ natural log y ข้อย่อยที่ 2 หา fy ก็คือหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y หรือ diff Function f เทียบ y diff Function f เทียบกับ y ทีละพจน์ diff พจน์ที่ 1 6z กำลังสอง diff เทียบ y เป็น 0 diff พจน์ที่ 2 เทียบ y 5x เป็นค่าคงที่ เขียนไว้ข้างหน้า diff natural log y เทียบ y ได้ 1 ส่วน y และ diff พจน์ที่ 3 เป็น 0 ดังนั้นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y จึงได้ 5x ส่วน y และข้อย่อยที่ 3 หา fz หรือ diff f เทียบ z diff พจน์ที่ 1 เทียบ z จะได้เท่ากับ 12 z diff พจน์ที่ 2 เป็น 0 เนื่องจากพจน์ที่ 2 เรามองตัวแปร x และ y เป็นเหมือนค่าคงที่ และ diff พจน์ที่ 3 เป็น 0 ดังนั้นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ z ก็จะได้เท่ากับ 12 z